อ้าวสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับอยู่กับผม เอ็ม เอส ซี หมากเซียง channel เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ ผมก็จะพามากินของสมของเปรี้ยวของเปรี้ยวเปรี้ยวนะครับผมตอนนี้มีอย่างแน่พอสิแนมเห็นบ่ครับผมอันนี้สิเป็น มะม่วงน้อยนะครับมะม่วงซี่บ้านผมหรือมะม่วง มะม่วงเล็กนะครับผมภาคอีสานเอ้ยภาคกลางเขาเรียกอะไรมะม่วงซี่บ่หรือมะม่วง มะม่วงเล็กละมั้งครับผมเราจะมีบักปางนะครับผมบักปางสม ตัวนี้ที่เด็ด ตัวนี้ที่เด็ดเปลือกบางนะครับ เนื้อหลายแต่หั่นสมพอดีกินกับ แจ่วพอดีนะครับแจ่วน้ำปลาหวานมันนี่ก็สิมีบักม่วงนะครับบักม่วงน้ำดอกไม้ ม่วงน้ำดอกไม้กับบักม่วงอิหยังบุนี่บักม่วง ม่วงสมมาละเอาง่ายๆซะม่วงสมอืม โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาเบิ่งแจ่วกันก่อนมื้อนี้ ที่เด็ดอยู่ปีครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ เห็นบ่มันโฟกัสบ่โอ้สิท่วมความทิมละซะละนี่ สิความทิมแล้วนี่ที่เด็ดปลาแดกตอนใหญ่ๆพี่น้อง เห็นบ่เห็นชัดบ่ เห็นชัดบ่ โอ้สิความทิมมือ แบบ ฟ้าเด็ดฟ้าขาดเลยพี่น้องผมให้เบิ่งใกล้ๆปลาแดกมันจะปลาแดกนี่ครับปลาแดกโต ซ้ำพอดีกินพอดีเลย นี่อุ้ย นี่เอาแบบ ใกล้ๆนะครับผมอุ้ย สุดยอด อันนี้ไม่ได้เอาไปใส่นะครับผมอยู่ในห้องนะครับผมนี่แหละครับที่คำ ที่มาของคำว่าแอบแซบนะครับผม ถ้าอยากแอบแซบก็มาแอบแซบน้ำผมได้นะครับผมอยู่ในห้องนี่กินบักม่วงกินบักม่วงอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมลองให้เบิ่งก่อนละกันครับผม เฮ้ย ขีดแตกอีกสักหน่อยมื้อเนาะ พี่น้อง นี่ต้องใส่แนวนี่พี่น้อง นี่ เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นบ่นี่ กล่องมันโฟกัส กำลังพัฒนาไปเรื่อยนะครับผมชัดแน่บ่ชัดแน่ก็อย่าว่ากันนะครับผมส่วนนี้คำนี้พี่น้อง อืม อืม คักดี คักแห้ง คักแห้งคักแห้ง นี่ ตัวยปลาแดกเข้าไปเลย จิ้มเข้าไปก่อน ปลาแดกโตพอดีกินพอดีครับผม ใส่ละ นี่ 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 อื Very good มันยังไปหาหมูนะครับมือ เลิกจากงานมากกับมาทำเฮ็ดคลิปเลย นี่พี่น้อง ตัวนี้ เดี๋ยวลงกล่องจะคว้างอยู่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยว ตัวนี้ก็คือกัน ตัวนี้เข้ากินผู้เดียวนะครับผมเขาว่าต้องจีบ กันเลย ไม่ต้อง มากมายวิธีนะครับผม เห็นปะ บักปางนะครับผมปางสมนะครับเนื้อค่อนข้างจะร้ายนะครับผมแต่เม็ดกับใหญ่กันแต่ เปลือกมันบางเปลือกเธอบางเปลือกเธอบางแห้ง โอ้ย คักคือกัน แห้งตัวเจียวไปแห้งแต่สิคักพี่น้อง นี่ ตัวไปเลย ตัวเข้าไป นี่ เนื้อมันเขาค่อนข้างร้ายนะครับผม นี่เนี่ย ค่อนข้างร้ายแห้ง กัดใจก็ตอนประแดกสิเป็นแนวใด นี่เห็นป่ะ ตอนประแดกพี่น้องนี่ค้างไว้แนวนี้เลย ค้างไว้เลย นี่ อยากนะครับผมผมเป็นคนที่มักกินหัวหอมนะครับถ้ากินแนวนี้นะไทยทั้งนี้ทั้งกัดกินอีกต่างหากนะครับผมอ่ะลองคำหนึ่งก่อน อืม หัวหอมครับ เห็นไหม อย่ากลืนในเลยพี่น้องเพื่อเด็กๆเด็กน้อยเบิ่งน้องๆหนูๆนะครับอย่าไปหากลืนนะครับค่าข้อตายที่สิบอกให้ อันนี้มะม่วงน้อยครับ มะม่วงน้อย เดี๋ยว เอา มะม่วงเล็กนะครับผมไม่ต้องมากมายวิธีนะครับ กัดกันแล้ว คุยหาตอนประแดกเอาแบบ บิ๊กโจบิ๊กโจเลยดอกนี่ เห็นบ่กล่องโมโฟกัสเลยเออ อืม อืม จะสูบยังไงวะ อันมันสม อันนี้สม สมอยู่แต่ว่ามันกับพอดีกินกับแจ่วพอดีพี่น้อง จ้างปากจังหน่อย สำหรับคนที่มากินปลาแดกหรือปลาร้านะครับผมต้องขออภัยนำนะครับผม แต่ผมกินมาแต่น้อยแหละกินแต่รุ่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วพากินแหละนะครับผม สำหรับคนบ่กินก็ขออภัยได้หลายครับผมนี่ คำนี่ เห็นปะ เดี๋ยวจะโฟกัสจักหน่อยฮือ ตัวใหญ่ๆเลยทีละคำละโตไปเลยพี่น้อง อืม หัวหอมครับ ความสุข สุขฮะ ผมมีความสุขทุกครั้ง กับการกินนี่พี่น้อง ความสุขแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะ บางคนความสุขก็อยากไปเล่นไปเลาะไปเที่ยวน้ำมูความสุข บางคนก็อยู่กับครอบครัวนะครับผมของผมก็ทั้งครอบครัวนำแล้วก็การกินนะครับผม โรคภัยก็ ก็ต้องกินต้องดูแลเจ้าของนำนะครับออกกำลังกายแต่ผมก็มีงาน ประจำของผมอยู่นะครับวันนี้ผมก็ไปเทศมาแล้วก็เลือกงานมากก็มาทำคลิปต่อนะครับผม ก็ไม่ได้หวังว่าสิดังที่ยังคือเขาหรอกครับผมเรื่องเฮ็ดเฮ็ดที่ใจเฮามักนะครับผม ใจเฮามักสิเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดนะครับผม เอ้ย ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดกปลาแดกปลาแดก เห็นบ่เออเอ้ย ไก่หอมๆยังไงเหมือน เข้ากันปะยัง วาซาบิเมืองไทยพี่น้องหัวหอม จะไผกินได้ดีเด้อพี่น้อง กินได้ดีจะมาเป็นสมุนไพรบ้านเฮาอีกอย่างหนึ่ง อู้ ตัวนี้สมาโพดเนี่ย เอาก็น่า เดี๋ยวเบิ่งความยาว ให้เบิ่งไกลๆ เบิ่งความยาวมัน พี่น้อง เบิ่งความยาวมันอย่าไป ซัดเข้าไป ตัวพายหัวหอม ผมมักในดีเจภูมิย่ามเขากินย่ามเพิ่นกิน ผู้ชายยังมีเสน่ห์แห้งเด้ มีเสน่ห์ บางคนมาเพิ่นรวยนะครับผม ผมเคยนอนฟังประวัติเพิ่นน่ะเกือบชั่วโมงหนึ่งรายการหยังสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ตอนเพิ่นยังเป็นดีเจอยู่ ผู้อื่นนี่ เสาร์อาทิตย์นี่หรือมื้อหยุดนี่เอิ้นหาโลด เอิ้นหาแต่มื้อหยุด คนที่ประสบความสำเร็จนะครับเอิ้นหาแต่มื้อหยุด บ่ได้หยุดก็สิเป็นสิตายเขาโลดเครียดแค้นนอนดิ้นแขนแงกแขนแงกแขนแงกโลดโรงงานประกาศ ความจน มันแพ้คนขยันเด้อพี่น้องดีเจภูมินี่ เพิ่น ตอนก่อนมาสิมาอยู่ในจุดนี้นะพี่น้องก่อนเป็นดีเจใหม่ๆนะ เพิ่นเฮ็ดงานบ่มีมื้อหยุดเลยพี่น้องสองปีติดสองปีเลยบ่มีมื้อหยุด ผมยอมผม ถือว่าผมเห็นเป็นไอดอลผมอีกคนหนึ่งนะครับผม มาเอามาต่อกันเลย แดกประแดกประแดกเกลือ ของรักของข้า ขมิ้นกรอบ อืม เรียบ ของแท้เพิ่น นี่บักปาง ต้นอยู่แถวบ้านนะครับผม คุณครูคุณครูมันเอามาให้เอามาฝาก ฝากทุ่มไงนึงพี่น้อง โอ้ยนี่ที่เด็ดอยู่นี่พี่น้อง เห็นตอนนี้บ่ เอาใส่ปางเนี่ย โอ้ย สวมจน ดักจุ่มใส่กันบ่ล่ะ นี่ การกินนี่ถูกวิธีนะพี่น้อง บางคนนะ สีเก่ามันโมแมนนี่พี่น้องการกินนี่ปลาแดกจะถือวิธีนี่ ดูคำนี้นะครับผม แล้วอย่าทำตามนะครับผมเดี๋ยวคุณจะแค้นเอานะครับผม มุกขอให้ อืม พอไว้ครับ ตอนไงพดต้องสมต้องเผ็ด ตามหัวหอม ตามเคย อืม เกิด ของแข็ง เออสาใจ สาใจแบบโคตร เลยกด ลองไปกินกันบ้างนะครับพี่น้อง หมูม่วงซี่ตอนนี้กำลังหนามัน หลายคนก็น่าจะมากกันอยู่ดอก ส่วนกล้องนะครับ มันอาจจะมีชัดแน่บ่ชัดแน่นะครับตอนนี้ผมกำลังพัฒนาอยู่นะครับผมตอนนี้ผมได้กล้องมาแล้วนะครับผม นี่ กล้องเราได้มาแล้วนะครับผม เหลือแต่ตัวแปลงนะครับผมผมกำลัง รอพี่สาวผมมาอยู่นะครับเป็นตัวแปลงไม้นะ เพราะว่าตัวนี้ผมลองแล้วเสียงมันคอยต้องรอไม้คืออย่างตัวนี้ ผมเอาโทรศัพท์มาถือมาถ่าย ไว้รอนะครับเฮ็ดเรื่อยๆไปนำ ระหว่างรอนะครับดีก็อยู่ซื่อๆนะครับผม อ่ะสำหรับวันนี้ผมก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผมถ้าหากการแพ้กันก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเพียงคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ก็เป็นกำลังใจสำหรับผมมากๆแล้วนะครับผมส่วนอยากให้ผมเฮ็ดคลิปยังอีกก็ คอมเมนต์ใต้คลิปบอกมาได้นะครับผม ส่วนเกมนะครับผมเดี๋ยวผมสิมีอย่างดีๆเดี๋ยวผมสิ มาแนะนำอีกที่หนึ่งละกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมว่า เกมตัวนี้มันค่อนข้างจะดูดนะครับผม ให้ผมบอกเรื่องการเติมไปพี่น้องที่ตกใจนะครับผมผมเลย พยายามเตือนสติตลอดว่าเล่นเล่นอย่าให้เดือดร้อนพื้นเล่นในงบประมาณที่เจ้าของหาได้นะครับผมแม่นหาเงินมา แปดพัน เดือนละ แปดพัน จังสิไปเติมเทละหา หกพัน อยากจะของกินแต่มาม่ามาม่าอยู่นี่นี่เล่น ระวัง เล่นยังมีสตินะครับผมแม่นเล่นเอาเป็นเอาตายนะครับผมจังได้เข้ากับชนะเกมนะครับผมจังได้เกมกับชนะเฮ้านะครับผมเพราะว่าถ้าด้านตันแล้วมันก็สร้างด้านไม่ไม่เรื่อยให้เฮ้าตัวให้เฮ้าเติมไปเรื่อยเล่นพ่อสนุกเล่นพ่อกาย คลายเครียด เล่นพ่อเฮ้าขามเวลาเข้าไปเกมหลายเกมอย่างอื่นก็มีหลากหลายนะครับผมต้องแนะนำเบิ่งดีๆนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ฝากไว้สำหรับนี้นะครับผมอย่างนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับบ๊ายบาย